กด เจ็ด รหัสผ่านหนึ่งสี่ตัว Enter กดปุ่มบนซ้ายมือ ไปหกครั้ง อ่ากดหนึ่งลบ Reverse RAM รหัสผ่านหนึ่งสี่ตัว Enter อ่า Enter อีกครั้งหนึ่ง กดปุ่มบนซ้ายมือปุ่มแรกช้าๆ ไปเก้าครั้ง อ่ากดสอง รหัสผ่านหนึ่งสี่ตัว Enter อ่าเลือกสิทธิ์ธงฟ้า
หกร้อยเจ็ดสิบห้า